สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอโครงงานนวัตกรรมตรวจสอบความสมบูรณ์ของเชื้อไข่ไก่สายพันธุ์ เค เค ยู หนึ่ง ค่ะ เพื่อส่งเสริมการเพาะเลี้ยงไก่เนื้อ โดยใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ค่ะ
การเลี้ยงไก่เนื้อเป็นเป็นอุตสาหกรรมที่สำคัญที่สร้างรายได้หลักให้แก่ประเทศ โดยมีมูลค่าส่งออกถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทต่อปี เนื่องจากไก่เนื้อเป็นแหล่งโปรตีนสูง ไขมันต่ำ และย่อยง่ายจึงได้รับความความนิยมทั่วโลก การผลิตไก่เนื้อคุณภาพดีเริ่มจากการคัดเลือกไข่ที่มีเชื้อสมบูรณ์ เพื่อให้ได้ลูกไก่ที่แข็งแรงและลดการสูญเสียในกระบวนการผลิต การตรวจสอบไข่มีเชื้อหรือไม่ไม่มีเชื้อ มักใช้วิธีการส่องไข่ด้วยแสง โดยอาศัยการสังเกตด้วยสายตา ซึ่งผลจะถูกต้องแต่ใช้เวลานาน และไม่เหมาะกับระบบอุตสาหกรรมสมัยใหม่ เราจึงมีการนำเทคโนโลยี ZeroCore มาใช้ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถสร้างอัลกอริทึม Deep Learning เพื่อให้ระบบเรียนรู้และจดจำลักษณะของไข่ได้อย่างแม่นยำ รวดเร็ว และและช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการคัดแยกไข่ในระบบอุตสาหกรรมได้ค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อพัฒนานวัตกรรมตรวจสอบความสมบูรณ์ของเชื้อไข่ไก่ แบบอัตโนมัติโดยใช้ปัญญาประดิษฐ์ค่ะ สอง เพื่อทดสอบประสิทธิภาพของนวัตกรรมตรวจสอบความสมบูรณ์ของเชื้อไข่ไก่ แบบอัตโนมัติโดยใช้ปัญญาประดิษฐ์ สมมติฐานนะคะ นวัตกรรมตรวจสอบความสมบูรณ์ของเชื้อไข่ไก่ สามารถแยกไข่มีเชื้อและไม่มีเชื้อได้ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ได้นวัตกรรมตรวจสอบความสมบูรณ์ทางกายภาพของเชื้อไข่ไก่ สายพันธุ์ เค เค ยู หนึ่ง เพื่อหาเชื้อของไข่ไก่ได้ค่ะ
การทดลองเริ่มจากการหาสีของแสงที่เหมาะสมที่สุดในการตรวจสอบบของเชื้อไข่ไก่ โดยใช้ไข่ไก่สายพันธุ์ เค เค ยู หนึ่ง จำนวน หนึ่งร้อย ฟอง และหลอดไฟ แอล อี ดี สามสี ได้แก่สีม่วง สีเหลือง และสีขาว ส่องไข่ในห้องที่มีแสงรบกวนน้อยที่สุด และบันทึกผลว่าแสงสีใดมองเห็นภายในไข่ได้ชัดเจนที่สุด จากนั้นนำผลที่ได้มาใช้ในการออกแบบเครื่องตรวจสอบความสมบูรณ์ของเชื้อไข่ไก่ แบบอัตโนมัติ โดยวางแผนโครงสร้างให้ประกอบด้วยกล้อง ไฟ แอล อี ดี มอเตอร์ ระบบสายพาน และเซอร์โวมอเตอร์สำหรับคัดแยกไข่ที่ไม่มีเชื้อ ในขั้นตอนการพัฒนาได้เริ่มสร้างโครงเหล็ก ติดตั้งกล้อง ไฟ แอล อี ดี และระบบขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ สิบสอง โวลต์ เชื่อมต่อกับสายพาน ผ่านเฟืองขับเคลื่อน พร้อมติดตั้งเซอร์โวมอเตอร์ภายในกล่องตรวจจับ เพื่อช่วยหมุนและปัดไข่ที่ไม่มีเชื้อ ทำให้เครื่องสามารถตรวจสอบไข่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แข็งแรงและใช้งานได้จริง
การพัฒนาตัวสแกนไข่โดยใช้แพลตฟอร์ม Arduino และ ZeroCore ร่วมกันนะคะ โดยเราจะนำภาพถ่ายไข่มีเชื้อและไม่มีเชื้อมาทำการ train เอ ไอ ใน ZeroCore โดยเราจะใช้เป็น Deep Learning หลังจากนั้นจะใช้เป็น if else ค่ะ ซึ่ง if else จะเป็นหน้าที่เป็นคำสั่งควบคุมเงื่อนไขทำงานแบบจริงหรือเท็จ หากมีเชื้อ if else จะแสดงผลจริง แต่ถ้าหากไม่มีเชื้อ if else จะแสดงผลเท็จนะคะ หลังจากตรวจสอบได้แล้ว จากนั้นจะประมวลผลและส่งข้อมูลไปที่ Arduino ซึ่ง Arduino เราจะเขียนโค้ดและตั้งค่าเริ่มต้น ให้สายพานเคลื่อนที่ไปข้างหน้า สอง วินาที ซึ่งจะทำให้ไข่บนรางไปหยุดตรงจุดที่กล้องจับได้พอดี หลังจากที่กล้องจับภาพแล้วก็จะส่งผลกลับไปที่ ZeroCore ให้ ZeroCore ประมวลผล หากไข่มีเชื้อ สายพานจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอีก สาม วินาที เพื่อให้ไข่ไปอยู่ตรงจุดทางออกได้พอดี ถ้าหากเป็นไข่ไม่มีเชื้อ Arduino จะให้สายพานเคลื่อนที่ไปข้างหน้า สอง วินาที และหยุดตรงที่เซอร์โว หลังจากนั้น servo ก็จะทำการปัดไข่ไม่มีเชื้อแยกออกค่ะ
จากการทดลองเปรียบเทียบแสงสีต่างๆ ในการส่องไข่ไก่พบว่าแสงสีขาวเห็นภาพภายในไข่ได้ชัดเจนมากกว่าแสงสีเหลืองและแสงสีม่วง ดังนั้นแสงสีขาวจึงเหมาะสำหรับการใช้ในกระบวนการคัดแยกความสมบูรณ์ของเชื้อไข่ไก่มากที่สุด
การพัฒนานวัตกรรมตรวจสอบความสมบูรณ์ของเชื้อไข่ไก่ แบบอัตโนมัติโดยใช้แพลตฟอร์ม Sierra Core ร่วมกับเทคโนโลยี Deep Learning และเทคนิค Transfer Learning เพื่อฝึกโมเดลให้แยกแยะไข่มีเชื้อและไม่มีเชื้อได้อย่างแม่นยำ โดยใช้ภาพไข่ไก่จำนวน หนึ่งร้อย ฟอง ไข่มีเชื้อ ห้าสิบ ฟอง ไม่มีเชื้อ ห้าสิบ ฟอง การ generate เพิ่มเป็น แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น ภาพ จากนั้นเชื่อมต่อระบบบอร์ด Arduino เพื่อควบคุม Servo Motor สำหรับผลักไข่และมอเตอร์ จากการทดลองพบว่าเครื่องสามารถตรวจสอบและคัดแยกไข่ได้ภายใน ห้า วินาทีต่อฟอง หรือเฉลี่ย สิบห้า ฟองต่อนาที โดยคิดเป็นร้อยละเก้าสิบสี่ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพของระบบที่พัฒนาได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ